ปังมาก มุกวรนิษฐ์ จัดเต็มลุคลิซ่า Blackpink เหมือนยันเส้นผม และล่าสุดนางเอกคนดังอย่างมุกวรนิษฐ์ ถาวรวงศ์ที่เธอนั้นไม่สามารถ move on จากลิซ่าได้ ลุกขึ้นมาแต่งตัว cover เป็นลิซ่า ถักเปียที่ผลงานนี้สามารถเรียกความฮือฮาจากบรรดาเพื่อนๆในวงการบันเทิงไปได้อย่างมากเลยล่ะค่ะ แถมภาพนี้ยอดไลค์ยังถล่มเกือบแสนแล้วด้วย นาทีนี้ต้องยกความฮอตและความร้อนแรงให้กับไอดอลสาวชาวไทยสุดฮอต ลาลิสามโนบาล หรือลิซ่า Blackpink ที่มาปลุกกระแสความปังให้วงการเพลงได้ลุกเป็นไฟอีกครั้งกับซิงเกิลล่าสุด ลาลิสาสร้างความภูมิใจได้เป็นอย่างมาก และสำหรับตอนนี้ลิซ่าได้ทุบสถิติของนักร้องระดับโลก Taylor Swift ขึ้นแท่นเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวที่มียอดวิว 10 ล้านเร็วที่สุดบน YouTube โดยใช้เวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น